ไอ้ขี้แง
จะลงไปได้ไงอ่ะ ดูเล่นเล่นดีๆก็ไม่เล่น
หน้าทิ่มนั่นน่ะนะ
เออ
ลงมา
ดั้งหักยิ่ง
ถอยลงมา
ดั้งหักเนอะ
จะหักไปกันอีก ฟันก็หักด้วยนะ ถ้าลงไปแบบเนี้ย
พ่อจับรถดีๆนะ
เล่นดีๆไม่ชอบ
พ่อต้องจับรถมาดิ
จับทำไม
พ่อ
สั่ง
เออ
จับรถ
พ่อจับรถอีก
เอออยากเล่นก็เล่นเลยไม่ต้องให้ใครจับ
ไม่ต้อง ให้หรอก มาจับอ่ะ พ่อมาจับไอ้หนูก่อน พ่อมาจับไอ้หนู
พูดด
จับทำไมอ่ะ
ี
พ่อต้องจับดิ
จับทำไมอ่ะ
ต้องจับ ให้หนูหน่อยจับตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็สไลด์ไปเลย
เห็นไหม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 
ปล่อยมือ
ๆอ่าอ่า
ปล่อยมือดิปล่อยดิปล่อยดิปล่อยดิ
ปล่อยมือ ปล่อยมือปล่อยขาขึ้น
อ่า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 
มันเป็นไงล่ะ หัวทิ่มเลยแบบเนี้ยไม่ต้องทำ
เล่นดีๆไม่ชอบ